งานแสงสีวิจิตรเจ้าพระยาสะพานพุทธนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดูครับบรรยากาศแสงสีสวยครับ เรือจอดรอชมกันเยอะเลยครับในแม่น้ำเจ้าพระยานะ ฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นตลาดยอดวิมานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่าเรือราชินีนะครับ ตรงนี้ก็ดูชมได้นะครับ ดูครับบรรยากาศเรือชมรอชมกันเยอะเลยครับ คึกคักครับ ถือว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวได้ดีมากเลยครับ งานวิจิตรเจ้าพระยาสะพานพุทธในปีนี้นะครับ ดูครับ เรือจอดเต็มเลยครับ สวยงามมาก คนเยอะนะครับ คน มารอชมคนบน ทางเดินริมน้ำหน้าวัด ประยูรไปถึงวัดกัลยานะครับ ทางเดินริมน้ำนะครับ หรือว่าสกายวอล์กนะครับครับ คนชมกันเยอะครับ คืนที่มีพลุจะคนเยอะทุกคืนครับ นี่ครับให้ชมครับ บรรยากาศสวยงามมาก เรือจอดนิ่งเลยครับดูครับ จะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ จะเข้าไป ตอนช่วงจุดนะครับ จะเข้าไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการจุดนะครับ ให้ชมบรรยากาศก่อนครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ชมนะครับ พลุช่วงที่จุดพลุนะครับ ก็คลิปนี้ให้ชมบรรยากาศ ด้านหน้าสะพานพุทธนะครับ เรือจอดรอชมนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงการแสดงแสงสีก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีการจุดพลุนะครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชมพลุคลิปหลังครับ